เนี่ยที่อยู่ตู้อ่ะมีตัวนะ ไอ้สอง
เยี่ยมบังกัน
ไม่ใช่โหลุกลุก
เสียงกระตุกชิบหายเลย
เยี่ยเกือบตายเลย เย้ก็เลยไหน ตายเหี้ยตายคนยิงยิงตาย
สวย
ไปยิงมาเอสเอสเอาเอสดิ
ฮัลโหล
อีกตัวอีกตัวเฮ้ยใครเนี่ยเอสเอสอีกตัว
ยิงมันเอามัน โอ้ย
ตาย
เอาเยมาหนึ่ง
เฮ้ยเสียหายกระตุกแล้วเว้ยเสียหายกระตุกแล้ว
หายกระตุกเหี้ยอะไรหนักเลยเนี่ยโอ้ เออยิงมาดิ
หนักพ่อมึงเหรอ ดีสามแต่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 ฝั่ง
ตายหนึ่ง
สวยตายอะไร
ตรงนี้นี้ ตายสองมาดิมาดิ
สวย
เหี้ยไม่หมดที่เจ็ดพอวะ
โอ้โหหวยจะถือยาไปยิงมันเด็กชีวิต
เฮ้ย ดีดีดี แจกมีมาโคอ่ะ
ตายสอง
เฮ้ย
ที่เยอะ
ถึงเด็กเยอะไป
ตายหมด
มาโค้งหน่อยมาโค้งหน่อยให้อยู่ครับ
ตายตายหมด
มันดัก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 
โอ้ยไอ้เหี้ยหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืดอุ้ย
มันดัก มันดักอยู่มันดักอยู่
ใจเย็น
โอ้ย
เฮ้ยพี่ พี่พี่ตั้งมาดีๆที่พี่บังเกอร์เดี๋ยวโหมันขึ้นยากชิบหายเลย
เอามึงเอาไปตั้งเองดิ
ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นอันนี้ก็ได้
ตายแล้วถอยหมดเลยทุกตัวที่ชาร์จพวกพี่อ่ะหนีออกมาหมดแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ด้านนอกนี้ยาวเลยเนี่ยอยู่บ้างแคนบ้างผมเนี่ยพี่
อยู่ตู้สองตัวเลยเหรอ
อืม ตายตายหนึ่ง นั่นแหละ
ไอ้พี่ก่อนได้วะแอร์ไว้เป็นตัว
ตาย
อ้าวเหี้ยไม่มีสัตว์พี่ลอง ผมหลุดผม
ตาย
ก่อนก่อนหลุดก่อนหลุดเอสหลังเข้าเอสจุดเกิด
พี่เคลียร์นอกก่อน เร็วเดี๋ยวกูเคลียร์ด้านในให้
ของเปลี่ยน
เคลียร์นอกก่อนผมเคลียร์ด้านในให้ผมบอก
อยู่ได้นะคนเดียวถอยแล้ว ตัวลูก
ยิงเหี้ย
เออ คุยเหรอฮะ ถอยเลยเหี้ยถอยโอ้ยไปใต้เอ้ยโอ้โห มืดเลย
เอ็ม พี เจ็ด มันแรงหรือไงวะเวทเล่นกันจังเลย
ถ้าก็เพราะอื่นมากกว่า
ปล่อยให้มันยิงเลย
กูเนี่ยเหี้ย
เออ ดูดิมันจะยิงใครไอ้สัตว์ให้เลือก
Suffocate everything they complicate, everything they steal your fate every day, but you can't believe it. Take yourself.